มาแล้วนะ น้ำมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ถึงอยู่ มาโอ้ เอามา
อ่าโอเคใหญ่จริง <laughs> ยาวซ้ำขาเลยวะ
เนื้อ น้ำจิ้มรสเด็ด ครับเดี๋ยวลองเช็คหมายตรงนี้ดูนะครับโคตรสวย บิ๊กบี หน้ามีชะโด โอเคครับ เช็คเบรกให้เรียบร้อย กระปอมบิ๊กบีนะครับ กัดแล้วครับ อืม หืม กัดแล้วครับ กัดกระชากครับเดี๋ยวผม กด free spool ส่งไป ลองดูครับโดนไหมเนี่ย โอ้โหใคร กัดกระชากปึกเลยครับตะกี้ จะดูป๊อก มีตัวครับมีตัว ฝูงลูกปลาเพียบเลยครับดูดิเนี่ยฝั่งเนี้ย ขึ้นน้ำ ได้บ่ล่ะ โอ้ ปลาอะไรเนี่ย น่าโดนของใหญ่ครับตรงนี้สามแยก โอ้ย ชะโดเตะ ชะโดกัดนั้นลงแล้ว ทำท่าจะกัดนะดูดิดันน้ำมาแล้วนะ ดันน้ำมาแล้วครับ โดน โดน โอ้ ชะโดลง โดน อู้ นิดเดียว ลงเห็น เออ ฮะ ติดขอบปากว่ะ ติดขอบปากว่ะ
โอ้ยใหญ่เลย
เออ
ผมกับใส่งานขึ้นคืน
ที่ที่แรกดันมาก่อนเด้ อุ้ยแล้วมิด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  มิด
โอ้หกเจ็ด
ถึงอยู่ มาโอ้ย โอ้ย
โอ้หกเจ็ดเลยครับ
เออ ใหญ่จริงๆเนี่ยครับโอ
โอ้เดี๋ยวกลับไปชั่งให้ดูนะ
้ เดี๋ยวต้องชั่งนะลุงเนาะ
ต้องมีเจ็ด
เออ
เกินเจ็ดแน่นอนตัวนี้
โอ้ยครับตัวนี้
ใหญ่จริงครับ ดีนะผมมา gripper มา
เนี่ยครับนะลุงดูดิโอ้เกือบขาด กะปอมA นะครับเนี่ย
สายหน้าไม่ได้ใส่นะครับ
ไม่ <laughs> ได้ใส่สายหน้าด้วย
เออเสี่ยงดวงอะไร
โอ้ย
ใหญ่จริง
นะลุง
สั่นไปหมดนั่นบอกสั่นไปหมด
<laughs> ครับ
ใหญ่จริงนี่ผมว่ามีเจ็ดอะ
ครับ นะลุงใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออ เนี่ยครับ
กัด
ตั้งแต่ตกปลามานะครับเนี่ย
โอ้ยหัว
ตัวนี้ใหญ่สุดนะครับผม
เอาเอาเทียบกับหัวกับหน้าดูดิ
ดูดิโอ้โห
ดูหัวกับหน้านั่นนั่นโอ้โห เอาไปใกล้ๆดิ
เอา
โอ้ยดูหัวกับหน้า เท่าหน้าเลย
เออแบบ แน่นอนมากครับ
นี่คันคันบาซอนใช่ป่ะ
เออคันบาซอนเวทแปดสิบหกนะครับเนี่ย เอาอยู่ครับ
อันนี้สเปคสเปค เจ ดี เอ็ม
ใช่สเปคเจแปน
สเปค เจดี เอ็มนะครับตัวนี้
เละหมดเลย โอเคครับผม
ไม่เป็นไรค้มแล้วคุ้มคุ้ม
เดี๋ยุวผมขอโชว์อีกรอบนึงเลย
คุ้มเลยแหละวันนี้
อืม นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปชั่งกับผมลืมตาชั่งมา
เอามา
อ่าโอเคใหญ่จริง
โอเคครับผม
ไป เดี๋ยวลุยกันต่อ
สุดยอด
<laughs> เหี่ยวซ้ำขาเลยวะ หาเนี้ยยังเรียวอะไร <laughs>
ตัวเดียวกลับบ้านนะครับเดี๋ยวไปทำกินกันนะครับผมไปทำ ไอ้ลวกจิ้มชะโดนะครับ นานๆได้ตัวใหญ่แบบนี้นะครับผม
เนี่ยแรง
เดี๋ยวไปทำที่บ้านนั้นลงนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูอีกทีครับ เอออุ้ย ใส่ได้บ่หลงเฮ็ดได้ไหนวะ ฮะ
เดี๋ยว ตรงนี้
เดี๋ยวเอาน้ำราด ใส่ได้ปะ โอเคถึงเป็นที่เรียบร้อยครับได้เวลาแล้วนะครับนี่ยัดยัดลงยัดเข้ายัดในถังเลยนะในเวลาชั่งแล้วครับผมแล้วลงทำไงกดให้หน่อย
กดเอคงคง
ฮะตัวนี้บ่ แล้วนี่บ่ศูนย์ศูนย์อันนี้บ่เกี่ยวดิ
ระวังดู
แป๊บหนึ่งนะครับ ชั่งดูซิว่ากี่โลศูนย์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 แล้ว ให้นรงชั่ง
ยังยัง
มาลุ้นกันครับกี่กิโล
ห้าจุดสาม
ห้าโลสามนะครับอือหือนะ
คิดว่าหกนะอ้วน
<laughs> คิดผมผมก็ว่านึกว่าหกโลนะครับผม
ห้าโลสาม
นี่ครับ ห้าโลสามนะครับ
โอเค
มา
อืม
ครับผม เสร็จแล้วนะครับ อะไรนะลุงลวกจิ้มชะโดใช่ไหม
อืม ลงไปก่อน เกียงก๋วยเตี๋ยว นะครับ เนื้อ น้ำจิ้มรสเด็ด ผงสมุนไพร
วันนี้ก็กินกับพวกพี่ๆนะครับผมพี่โตนะครับแล้วก็เจ้าพี่ยังก็
อืม น้ำมอนน้ำมอน
<laughs> ครับผม ก็ถือว่านรงค์เนาะ
อืม
ไซส์นี้เนาะถ้าเป็นแบบ
หายากแล้ว
หมาย หมายคลองเนาะ
หายากแล้ว
ก็คือหายากนะครับห้าโลสามขีดนะครับตัวนี้ ตัวเดียวกลับบ้าน
อืม ยอดสุดยอดสุดยอด ผมห้าตัวกลับบ้านในตัวเท่านี้ <laughs> โอเคไปลุย
ไปครับเดี๋ยวกินด้วยกันนะครับผมมา
อ่านี่นี่ดูนี่ นี่ดูนี่
อือหือ ดูดิ ช่ำๆครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอ
อ่ะไอ้นุ่มลองดู
นะครับกินก่อนนะครับ
ขายความมี
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม จะไปหมายไหนคอยติดตามกันไว้นะครับผม
จัดครับ
ผมน้านันต์ Fishing Thailand นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
บอกให้อยู่บ้านไหน ถึงเลย กินถึงวันโอ้ยเอาตัวน้ำแดงกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ กินกิน
แซ่บแซ่บ